สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Match Point นะครับ ประจำวันพุธที่ 24 มกราคม วันนี้อยู่กับคุณโทนคุงพิรณัฐและผมท็อปชลพัฒน์นะครับ
ครับผม
มาพร้อมกับเสื้อที่ช่วงนี้น่าจะฮอตแล้วก็ฮิตที่สุด
ฮะ
เสื้อทีมชาติไทยนะครับ เกมที่ 2 ตอนเจอกับโอมานนี่โอ้โห ปกติเราไม่ค่อยเห็นทีมชาติไทยใส่เสื้อสีขาว
ใช่ แต่ว่ามันมีเหตุผลนะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยคือโอมานเขาใส่ชุดสีแดง
ครับ
เราแดงชนเขาไม่ได้ เรามีแดงน้ำเงินมีขาว
ใช่
อันนี้ถ้าเราจะใส่น้ำเงินเนี่ย เสื้อประตูเรามันเขียวเข้มมันอยู่ในโซนเดียวกัน
เขียวเข้ม
มันอยู่ในโทนเดียวกัน
ครับ
เราก็ ไม่สามารถที่จะใส่ชุดน้ำเงินได้อีก เพราะว่าเสื้อประตูกับเสื้อคนแข่งมันอยู่ในโทน ทึบๆเหมือนกัน
ครับ
นะก็เลย แล้วเรามีเสื้อประตูอยู่แค่2ชุดด้วย อีกชุดหนึ่งประตูเราสีส้มก็จะไปคล้ายชุดแดงโอมานอีก
สีส้ม
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น third kit ก็คือชุดที่3ก็เลยเสื้อสีขาว
โอ้โห ครับ
แล้วพอนั้นเผอิญเล่นดีด้วย
เล่นดีด้วย
กลายเป็นเสื้อตัวนี้สวยเลย เพราะตอนแรกเสื้อชุดนี้ออกมาเขาบอกว่าทำเหมือนเป็นเสื้อเชียร์
อ๋อ
เสื้อให้คนให้กองเชียร์นั้นเอาไว้ใส่เชียร์
ครับ
ไปไปมามากลายเป็นคนหากันให้ควักเมื่อวานนี้ผมไปหาซื้อเหลือตัวสุดท้าย
ไปซื้อแถวไหนของคุณโทน
ซื้อที่เซ็นทรัลพระราม 9
เฮ้ยผมก็ไปมันไม่ได้อะคุณโทนปาดหน้าผมไม่ได้เนี่ย
คือคุณไปก่อนแต่ว่าเขาเห็นคุณเข้าในร้านแล้วเขาบอกว่าไม่อยากขายให้
เอาเหรอ เอาไปซ่อน อ๋อก็เลยให้ขายให้คุณโทน
เขาไม่อยากขายให้คุณ เขาบอกว่าขายให้โทนคุงดีกว่า ใส่แล้วขึ้นกว่า
นะโอ้ไซส์พอดีนะ
ผมก็เลยได้เสื้อตัวนี้มานะนี่ XL แล้วนะ
ครับนี่สุดแล้วใช่ไหม
นี่สุดละ ไม่ได้ดึงมันตึงเอง
เอาล่ะอย่าหายใจแรงอย่าหายใจแรง
อย่าหาใจแรง
<laughs> ของผมมาในทีมชาติญี่ปุ่นเชียร์หน่อย
ครับเพราะว่าถ้าญี่ปุ่นชนะอินโดนีเซียเนี่ยเราเข้ารอบทันที
นะครับ หรือไม่ก็แพ้ไปเลยให้มีผลแพ้ชนะ
คือมีให้มีผลแพ้ชนะ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกแบบวินาศสัตโลเนี่ยญี่ปุ่นจะชนะอินโดแล้วไทยเข้ารอบทันที
ครับ ใช่นะครับพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยนะครับพรุ่งนี้จะลงสนามแล้ว 4 ทุ่มเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับ
ครับ
ก็นี่เป็นความพร้อมของทางทีมชาติไทยนะครับก็ช่วงนี้ โค้ชมาซาทาดะอิชิอิเองก็ถือว่า2นัดที่ผ่านมาผลงานน่าพอใจนะหลายคนเนี่ยตอนแรกเห็นว่าเรื่องของการเตรียมทีมอะไรต่างๆคิดว่า3นัดน่าจะกลับบ้านแต่ว่าตอนนี้มีโอกาสสูงแล้วว่าจะเข้ารอบ16ทีมสุดท้าย
ครับ ครับ ใช่ฮะ3นัดไม่กลับบ้านแล้วครับ
ครับ
นะฮะตอนนี้เนี่ยจะได้ไปต่อ
โอ้
บางคนมองถึงรอบ8ทีมไปเลยนะ
ไอ้ยะ
ฮะ ก็ตอนนี้ถือว่าขวัญกำลังใจกำลังดีมากสำหรับทัพช้างศึกเมื่อวานมาซาทาดะอิชิอิเนี่ย
ครับ ใช่
ก็ติวเข้มเรื่องแท็กติกจากการเล่นลูกตั้งเตะเพราะว่าซาอุดิอาระเบียเขาน่ากลัว
อืม อา
คือซาอุเนี่ยต้องบอกว่าพิษร้ายกาจรอบตัวเนื่องจากว่าเป็นบอลเทคนิคด้วย
อืม
เป็นบอลเทคนิคทักษะดี
ครับ
แถมรูปร่างสูงใหญ่คราวนี้ไอ้เรื่องเทคนิคเราก็ถือว่าเราก็จะตั้งโซนตั้งรับแหละแต่ว่าไอ้เรื่องของการเล่นลูกตั้งเตะเนี่ยมันก็ต้อง1ใช้ในการไปโจมตีเขา
อา อืม อืม
2นะเอาไว้ป้องกันเขา
ครับ
ในเรื่องของการไปโจมตีเขาเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเวลาทีมที่เป็นรองเนี่ย เวลาได้ฟรีคิก
อา
ได้เตะมุมเนี่ยถ้าเรามีทีเด็ดมีลูกสูตรที่เป็นไม้ตายได้เนี่ย
อา
เราจะครองบอลน้อยกว่าเขาไม่เป็นไรเรารับเหนียวเหนียวไม่โดนแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนลูกตั้งเตะเป็นประตูได้เนี่ย
โอ้ ใช่
ตรงนี้มันสำคัญ
อย่างเกมที่แล้วนี่ก็เกือบได้จากเอลิสดอเลาะนะที่มงโอมานน่ะจ่อๆนิดเดียวเอง
ใช่ นะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่เราควรจะต้องพึงมี
ครับ อืม
คราวนี้เรื่องของแบ็กซ้ายที่เป็นปัญหาว่าธีราทรบุญมาทันโดน2ใบเหลืองติดโทษแบนจริงๆผมค่อนข้างแปลกใจที่อิชิอิ
อา ใช่ อืม
ไม่เรียกศศลักษณ์ไหประโคน
อ้อใช่
ติดทีมชุดนี้ไปเพราะผมมองว่าซ้ายในประเทศไทยเราถ้ารองจากธีราทรผมมอง2คน
ครับ
เควินดีรมรำ
อา
กับศศลักษณ์ไหประโคน
อืม
แต่เราพูดกันตรงๆเควินดีรมรำเนี่ยแกติดทีมชาติทีไรแกมักจะเจ็บ
เจ็บแทบจะถอนตัวล่วงหน้าเอางี้ดีกว่า
แกมักจะถอนตัวคือมันต่างจากเอเลียสดอนเลาะ
<laughs> เออ
เอเลียสดอนเลาะอยู่บาหลียังบินมามันต่างจากนิโคลัสมิเคลสัน
อืม
มิเคลสันอยู่เดนมาร์กยังบินมา
ยังบินมาอืม
เควินดีรมรำอยู่แถวคลองเตยเนี่ย
อยู่ไทยเราเนี่ยแหละ
ไม่ค่อยบินไป
เอออาจ
ไม่ค่อยไปด้วย
ไปทีไรเจ็บทุกที
คุณลองคิดดูถ้าเรามีนิโคลัสมิเคลสันมีเควินดีรมรำนะ
อา ขวาซ้ายนะ
เราจะคอสเรามีแบ็กยุโรปสองฝั่งเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยอะ
มันจะน่ากลัวขนาดไหนมันจะทำให้เราสามารถใช้ธีราทร
อื ม
invert ไปเล่นตรงกลางได้
ใช่อืม
อะไรได้อีกเรา
ครับ
น่าเสียดายอันนี้เป็นเรื่องในอนาคตที่คุณนวลพันธ์ล่ำซำในฐานะเจ้านายโดยตรง
อืม
ของอดีตเจ้านายโดยตรงดีกว่าเพราะตอนนี้แกลาออกจากประธานสโมสรท่าเรือ
ครับ
ในฐานะผู้ควบคุมเนี่ยดูแล น่าจะต้องไปกล่อมเควินดีลมลำให้ดูตัวอย่างเอเลียสดอลเลาะให้ดูนิโคลัสมิเคลสัน
อืม เออ ครับเรียกต้องมา
เนี่ย มันเสียดายตรงเนี้ยมันนี่พอไม่มีทำไงมันก็อาจจะต้องเอา
อืม เออ
ไอ้เจ้า
มิเกลสันย้ายมาซ้ายไหม
มิเคลสันย้ายไปซ้าย
แล้วสุพนันไปเล่นขวาเพราะว่าชุดนี้เนี่ย
สุพนันบุรีรัตน์เล่นขวา
แบ็กซ้ายมีคนเดียวคือธีราทรนะธรรมชาติอ่ะ
ใช่ ก็ถึงได้บอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีหนึ่งทำไมมันไม่มีศศลักษณ์คือถ้าเควินดีรมรำไม่ค่อย จะอยากจะเดินทางเท่าไหร่เนี่ย
เออ
ก็น่าจะมีศศลักษณ์ศศลักษณ์เนี่ย เคยโพสต์รูปไปเที่ยวเกาหลีมันช่วงนี้มันพักเพราะว่าทีมชาติไปเตะเอเชียนคัพ
อืม
แล้วพี่ๆน่าจะพรรษามั้งเหมวิบูลย์ไปแซวว่าแบบ
อืม
ว่าเหมือนไปแซวว่าดีอิจฉาจาก
อา
ได้ไปเที่ยวเกาหลี
ครับ
เจ้าพีสัสลักษณ์ตอบว่า ผมอิจฉาพี่มากกว่าที่ได้รับใช้ชาติโอ้โห
อืม ใช่ที่ดูดีนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมัน
ใจมา
ใจมันได้ว่ะ
เออนะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปเพราะเดี๋ยวเราจบนี่เรายังมีฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียอีก
ครับ
ครับ
ใช่ก็ฟูลแบ็กจริงๆที่ชื่อของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็จะมีอย่างมิเคลสัน
ครับ
มีอย่างสุพนันท์นะครับมีอย่างสันติภาพจันหง่อมซึ่งสันติภาพบางทีก็โยกมาเล่นซ้ายได้เหมือนกัน
แต่สันติภาพส่วนใหญ่เขาเล่นขวาเอาจริงๆนะสันติภาพเนี่ยเขาเด่นขวาเลยแต่ถ้าจะเอาแบ็ค
อืม ครับ เด่นขวานะ
cross บอลดีคนก็สันติภาพ
อ่า อ่า
ก็ cross บอลดี
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูแท็กติกของทางอิชิอินะครับจะใช้ระบบไหนแต่ว่าถ้าเราเทียบกับตอนที่เราเจอกับญี่ปุ่นตอนอุ่นเครื่องอ่ะตอนนั้นเขาเอามิเคลสันเล่นซ้าย
ครับ ครับ
เอาสุพนันเล่นด้านขวา
ก็อาจจะเป็นสูตรนั้น
เออ ครับ
เพราะนอกจากสุพนันเรายังมีสันติภาพจันง่อม
ใช่
ครับ
รวมถึงตัวผู้เล่นคนอื่นๆนะครับหลายคนมองว่า2นัดที่ผ่านมาเนี่ยของเราใช้ร่างกายไปค่อนข้างเยอะ
ครับ
เจอกับซาอุก็เชื่อว่าเราจะวิ่งกันเยอะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตัวสดๆอาจจะมีโอกาสลงสนามนะ
ซาอุเขาเข้ารอบไปแล้วแล้วในการซ้อมล่าสุดเนี่ยมีคนสังเกตเห็นที่ทางโรเบโตมันชินี่เขาแบ่งทีม
อืม ครับ อ่า
จัดทีมซ้อมอ่ะ
ครับ
ไอชุดที่ไม่ได้เล่นน่ะ
เออ
ได้ลงเล่นแบบว่า ได้ลงเล่นซ้อมลงทีมอ่ะ แบบ
อ๋อ
เขาก็เลยคาดการณ์กันว่า มันน่าจะมีการเอาตัวสำรองลงเล่น
อืม
เยอะพอสมควรสำหรับซาอุดิอาระเบียในเกมนี้นะ
rotation ค่อนข้างเยอะ
น่าจะ rotation อันนี้น่าจะเป็นเรื่องดีของเราข้อหนึ่งเลย
เออ ครับ อืม
แม้ว่าสถิติในการเจอกันจากออปต้าที่บอกว่า 18 ครั้งเนี่ยที่พบกันเราเนี่ยแพ้ถึง 14 ชนะแค่ 3 เสมอ 1 การชนะของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคโบราณ
อืม นานมากนะ โอ้โฮ
สมัยก่อนยุคนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็แพ้เรา
เนาะ
ถ้าเป็นยุคประมาณปี 70 80 น่ะไทยเราถือว่าเก่งไทยเมียนมาเนี่ยระดับเอเชียเลยนะทั้งไทยทั้งเมียนมาเนี่ย
คือสูสีอะอา อืม อืม ครับ
ในระดับเอเชียเลยตอนนั้นเนี่ย ไทยเราเจอซาอุดิอาระเบีย2ครั้งแรกปี 81 1981 กับ 1982 เราชนะ
ครับ
1984 เราก็ชนะแต่หลังจากนั้นพอซาอุดิอาระเบียเขาพัฒนาจริงจัง
โอ้โฮ อืม อืม
เราก็เรียกว่าโดนเขาตลอดเหมือนกัน นะฮะเจอกันครั้งล่าสุดปี
อืม
2017 ในศึกคัดบอลโลกไทยแพ้
อืม
0-3 ได้ยิงซาอุไม่ได้เลยใน
ครับ
4 นัดล่าสุด
ใช่ คือตอนนั้นน่าจะเป็นยุคของโค้ชซิโก้ที่ทำทีมนะครับแล้วก็เข้ารอบสุดท้ายของคัดเลือกโซนเอเชีย
ครับ อ่าฮะ
นัดแรกจำได้ที่ไปเยือนซาอุแล้วมาโดนจุดโทษแบบไม่น่าโดนอ่ะที่แพ้ไป0-1
ซาอุเนี่ยกรรมการแข็งด้วยนะบอกได้เลยว่าในเอเชียเนี่ยซาอุดิอาระเบียเนี่ยกรรมการแข็งมากอ่ะมีในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งที่แล้วมั้ง
เนาะ ครับ อืม ครับ
ครั้งไหนผมจำน่าจะครั้งที่แล้วอ่ะ
เออ
ที่ซาอุดิอาระเบียอยู่กับมีมาเลเซียไปอยู่ในกลุ่มด้วย
อืม
ซาอุได้จุดโทษทุกนัด
เหรอโอ้โฮสุดยอดเลยนะ
ยกเว้นนัดเจอมาเลเพราะมาเลก็แข็งเหมือนกัน
ครับ
มาเลบอกให้รู้ด้วย AFC ตั้งที่ไหนกัวลาลัมเปอร์
เอ อ นะ เออ
อย่ามามีนอกนั้นซาอุได้อันนี้เป็นข้อสังเกตเฉยๆนะ
ครับ อา
คือว่าซาอุเนี่ยหนึ่งกรรมการคือบอลเขาแข็ง
อา
หน้าเสือเขาแข็ง
อา
เขาแข็งทั้งเรียกว่าทั้งในสนามนอกสนาม
ครับของไทยกับซาอุดีกรรมการน่าจะเป็นจากเกาหลีใต้นะที่ประกาศรายชื่อมานะครับเกาหลีใต้ก็เอาหน่อยนะคู่นี้เสมอไปแล้วกัน
ครับผม เสมอไปแบ่งกันไปเพราะว่า
ไทย สวยๆนะ
มันมีสถิติแบบนี้ผมขอข้ามไปตรงนี้เลยเพราะว่าเวลา
อืม
ที่มีทีมชาติใดไปเตะกันที่สนาม Education City
ครับ
ซึ่งจะเป็นสนามสังเวียนฟาดแข้งระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันเป็นสนามอาถรรพ์สำหรับทีมต่อ
อ๋อ
เพราะว่าทีมที่มีอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งสูงกว่าคู่แข่ง
อ๋อ
จะไม่ชนะ
มักจะแพ้
มักจะแพ้
เออ
ตูนิเซียชนะฝรั่งเศสในบอลโลก
อืม
เกาหลีใต้ชนะโปรตุเกสในบอลโลก
ใช่
โครเอเชียชนะดวลจุดโทษบราซิลในฟุตบอลโลกที่กาตาร์ที่นี่
ใช่ แล้วก็มี โมร็อกโกชนะจุดโทษสเปนไงตอนรอบ 16 ทีม
เอเชียนคัพ นัด เนี่ยที่แข่งกันครั้งเนี้ยล่าสุดอิรักพลิกชนะญี่ปุ่น
เออ
ก็ที่สนามแห่งนี้
ครับ
ดังนั้นเราชีวิตเรามีหวัง
อืม
ดังนั้นมันถ้าเอาจากสถิติสนามเนี่ย
เนาะ
เฮ้ยเราอาจจะ
พลิกล็อกทำได้เหมือนกัน
พลิกล็อกกันน่าดูโอ้โหถล่มทลาย
เพราะว่า ซาอุนี่อันดับโลกเนี่ย50กว่านะของไทยเนี่ย113
ครับ
ห่างกันก็เยอะพอสมควรแต่สถิติเนี่ยมันอาถรรพ์
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวเจอสถิติสนาม Education
นี่ ครับ
สนามนี้แหละที่ไทยจะสามารถเรียกว่ายันซาอุได้
มีแต้ม
มีแต้ม
โอ้สนามนี้เขามีฉายานะครับเป็นเพชรในทะเลทราย
ฮะ
จุแฟนบอลได้ประมาณ 40,000 คน
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าเป็นสนามฟุตบอลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่าง 20% เนี่ยเรียกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแน่ๆ
ผมก็เป็นมิตรเหมือนกัน
มิตรกับสิ่งแวดล้อม
มิจฉาชีพ
ขโมยอะไรแบบนี้
วันนี้นี่ผมก็ล้วงกระเป๋า
<laughs>
ช่างแต่งหน้ามาได้ 2,000 ละ
ล่ะ
สบายวันนี้คัด
โอ้ถึง
ได้พอๆค่าตัว
ว่าช่างแต่หน้าบอกว่ามีของหายทุกวันพุธ
ใช่ ก็พุธพฤหัสของจะหาย
<laughs> ล่ะ
ก็ในช่องเราไม่เห็นเหรอที่ในห้องช่างแต่งหน้าเขียนว่า กรุณาปิดห้องจะล็อกห้องเสื้อผ้าพิธีกรหญิงแล้วเพราะว่าเสื้อผ้าหายบ่อยมาก
ตัวนี้ครับ
ไม่ใช่
<laughs> ตัวนี้ไม่นะตัวนี้ซื้อนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอา
ซื้อนะ
ไปขาย
<laughs> เอาไปขาย
เอาไปขายตัวละ200 300เปิดท้ายขยันทำมาหากินไง
อ๋อโอเคโอเค ครับ ย้อนไปพูดถึง ช่วงนี้มาซาทาดะอิชิอินะครับทำอะไรนี่ก็มีกระแสนะเขาบอกว่ามีการแชร์ภาพอิชิอิทำท่าพนมไขว้หลัง
มันไม่มีอะไรคือเพจช้างศึกแอดมินเพจช้างศึกมันก็หาเรื่องลงนั่นลงนี่
คือ ผมไปค้นคว้าท่านี้นะเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคออฟฟิศซินโดรม
มันเป็น
ปวดบ่าปวดไหล่ลองทำท่านี้ดูคุณโทนทำแบบนี้นะ
ตะคริวขึ้น
ทำสัก10 ชั่วโมง
นะโอ้โหตาย แขนห้อยฮะ
<laughs> ได้ผล เขาบอกว่ามันช่วยได้พอสมควร
ไม่คืออิชิอิเขาเป็นนักฟุตบอลเก่า
เออแต่ถ้าตัวอ่อนจริงต้องทำได้เนี่ย
แล้ว อิชิอิเนี่ยตำแหน่งเขาจริงๆหลังจากเลิกเล่นหลังจากแขวนสตั๊ดเนี่ยเขาโด่งดังกับคาชิมะแอนเลอร์ส
อืม เออ
แล้วก็ไปปิดฉากกับอวิสปาฟุกุโอกะมั้งหรือว่าโอบิยาอาดิน่าจะเนี่ยแหละสักทีมแหละ
อืม
แล้วเขามาเป็นโค้ชของแอนเลอร์เนี่ย ตำแหน่งแรกเขาคือโค้ชด้านกายภาพ
อ๋อ
คืออันนี้ต้องเรียนเข้าใจก่อนเห็นอิชิอิทำท่าเขาเป็นโค้ชกายภาพ
ยืดเหยียดนี่ basic อยู่แล้ว
ไอ้เรื่องพวกนี้ ดังนั้นไทยเราเนี่ยได้โค้ชกายภาพที่รู้เรื่องแท็กติกด้วยคืออิชิอิเขาเด่นว่าทำไมอิชิอิเขาถึงเป็นทำทีมบอลแล้วมันเล่นเรื่องความฟิตเรื่องอะไร
โอ้เนาะ
แล้วคุณไปดูสตาฟทีมชาติไทยนะอิชิอิใช้โค้ชกายภาพเนี่ยทั้ง 3-4 คนเป็นไทย 2-3 คนเป็นญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งอิชิอิให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก
อืม ครับ เออ
นี่อันนี้ผมตอบเลยว่า
อืม
อย่าไปมัวฮือฮา
เออ
กับไอ้เรื่องอิชิอิทำท่านี้ไปดูประวัติเขาด้วย
อืแต่มันยากจริงนะผมก็ทำไม่ได้นะต้องตัวอ่อนจริงๆต้องมาทางนี้จริงๆอ่ะ
ครับ นั่นแห ละเขาแล้วคุณดูอิชิอิอย่างเงี้ยเนี่ยคุณดูเวลาภาพที่สมาคม PRFA Thailand ส่งมาอิชิอิบอลมาถึงเขาเนี่ยเขาดูดบอลจับบอลเนี่ย
โอ้โห
basic โคตรแน่นเขามิดฟิลด์แบบ
สุดยอด โอ้โหนะ
เขาเป็นมิดฟิลด์ที่เรียกว่าเล่นระดับเจลีกเป็นแชมป์ระดับเจลีกมาก่อน
ครับ คือโค้ชต้องเก่งอะต้องทำให้นักเตะดูได้เออนักเตะถึงจะเชื่อมั่น
ใคร ผมบอกได้เลยใครไปเข้าพวกกับอิชิอิก็โดนอ่ะ
นะโดนหลอกโดนลดขาถอดเสื้ออีกตายเลยเล่นลิง
จริง
นะ
บอล VIP เนี่ยผมอยากให้อิชิอิเล่นบอล
เออ
VIP บ้านเราเหมือนกัน
เนาะ
แล้วยืนกลางกับพี่เตี้ยนะ
อ่า
สะสมพบประเสริฐนะแล้วให้จับมือกันก่อนเกม
ครับ จะจับกันไหมอ่ะ
<laughs> จับแน่นอนเพราะหลังๆพี่เตี้ยยังชมอิชิอิเลย
นะ เหรอน่าจะดีกันแล้วเออ
คือพี่เตี้ยเขาก็แบบว่าตามแบบว่าเป็นมูรินโญ่เมืองไทยสถานการณ์มันก็พาไป
อ๋อ มันเป็น character ของพี่เตี้ยเออต้องสไตล์นี้ต้องให้ดูมีอะไรนิดนึงแต่จริงๆก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน
นะฮะ ใช่ ผมไม่คือแกแบบแกเป็นคนเรียกว่าคิดอะไรก็พูดออกไปอย่างนั้นเพียงแต่ว่าไม่มีอะไรหรอกเวลาผ่านไปก็เอ้ยเก่งก็บอกว่าเก่ง
ครับ ใช่ อืม
ตอนนั้นแกเคืองแค่เรื่องว่าไปออกจากสมุทรปราการแบบทำให้สมุทรปราการเขาเคว้ง
อ่า มันก็เสียทรงไปหน่อยนะ
แค่เรื่องเดียวแต่ไม่ได้เรื่องฝีมือเขายอมรับนับถือกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
เอาไปที่เรื่องของทีมชาติซีเรียกันบ้างนะครับเข้าร่วมเอเชียนคัพครั้งนี้เป็นครั้งที่7และเป็นครั้งแรกที่เข้ารอบน็อกเอาท์ได้
ใช่ไม่น่าเชื่อนะแล้วมันเป็นประเทศที่ผ่านสงครามมา
โอ้โห ครับ
เป็นประเทศที่บางทีอิรักซีเรียเนี่ยซ้อมกันตอนไหนวะซ้อมกันที่ไหนวะแต่ทำไมเก่ง
เนาะ โอ้นี่
ดูสิคือ
โอ้
บางชาติพร้อมกว่านี้ยังไม่ได้เลยแล้วดูฮะนี่มันเป็นความปลื้มปิติยินดีของคนซีเรีย
นี่ เราก็ปลื้มเหมือนกันผู้ตัดสินของเราเป่าโค้ชใช่ไหม
ศิวกรภูดมเป็นคนเป่าเกมนี้แต่จริงๆถ้าอินเดียยันได้นะเราเข้ารอบไปแล้ว
เออนะ จะดีกว่าเนาะ
แต่ไม่เป็นไรฮะก็ไปเห็นน้ำตาแห่งความดีใจของนักข่าวแล้วก็สตาฟซีเรียหลังจบเกมกุนซือซีเรียเนี่ยคือเอ็กตอร์คูเปกุนซืออาร์เจนตินคนดังที่เคยคุมบาเลนเซียคุมอินเตอร์มิลาน
อืม อืม โอ้โห อืม โอ้ใช่
นะฮะหลังจบเกมนักข่าวสัมภาษณ์อยู่สตาฟซีเรียที่เป็นล่ามเนี่ยร้องไห้เลย
นะครับ ร้องไห้เลยเพราะดีใจว่าทีมเข้ารอบ
ไฟดูดนะข้างล่างไฟมันไม่เนี่ยฮะไฟดูดไล่ไอ้นี่ร้องไห้เพราะว่าล่ามน่ะล้วงกระเป๋าเอาตังไป้
เอา ละเอาละ กำลังจะดีอยู่แล้วเชียว โอ
นะฮะบ้าเหรอเขากำลังซึ้งกันอยู่
และ อ๋อและเฮกเตอร์คูเปไปก่อนคนแรกนี่ได้ของไปแล้ว
เทคโตกูเปได้นาฬิกาไปเรือนนึงก็เอาพี่ไปก่อนนะพี่ไปโอเค
<laughs> ไม่ใช่เขาซึ้งสิ
ไปโอ้โหเหตุการณ์เขาซึ้งๆเล่าซะตอน
เพราะว่า
เล่าซะไม่ซึ้งเลย็
<laughs> ก ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเขานะครับเข้ารอบเป็นอันดับที่3เมื่อวานนี้ชนะอินเดียได้
ครับ
1-0
ฮะ
นะครับก็รายการนี้นัดแรกเจอกับอุซเบย์เสมอ 0-0 นะครับมาแพ้ออสเตรเลีย 0-1 แล้วก็ตอนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก่อนหน้านี้นะครับจริงๆเจอญี่ปุ่นยิงคาบ้านไป5ลูกนะแพ้
ครับ
5-0 แต่ว่ามารายการนี้ก็ถือว่าผลงานดีเลย
นั่นคือเรื่องราวของเอเชียนคัพไปที่เรื่องราวของคาราบาวครับเมื่อคืนนี้เชลซีก็ตามคาดล่อโบโลไป
อ่า ครับ
6-1 เลย นะฮะ
นะแก้ตัวได้นะนัดแรกเนี่ย
แก้ตัวได้
ตอนบุกไปเยือนมิดเดิลสโบรเนี่ยโอกาส18ครั้งยิงไม่ได้เลย
โดนเขาล่อเม็ดหนึ่งมาคราวนี้เนี่ยของจริงเลย
เมื่อคืน ใช่เมื่อคืนนี้ 40นาทียิงไป4ลูกครับ
จัดเต็ม ก็ได้ลูกแรกเนี่ยจริงๆอาร์มันโดโบย่าน่าจะได้เครดิตนะแต่บอลมันไปโดนจอห์นนี่ฮาวสันกองหลังโบโลมันเลยกลายเป็นว่าไอ้โบย่านี่ก็โชคร้ายโอ้โหเลยไม่มีชื่อบน
ครับ อืม
scoreboard กลายเป็นจอห์นนี่ฮาวสันเนี่ยบางคนดูลูกแรกภาพดีใจทำไมโบย่าดีใจแต่ไม่มีชื่อบน
อืม
scoreboard
เออ
จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ
ทราบ
นอกจากนั้นก็มีเอนโซเฟร์นันเดสยิงลูก2อักเซลดีซาซี่ลูก3โคพาเมอร์ลูก4ครึ่งหลังได้ 2ลูกจากโคพาเมอร์
อืม
แล้วก็โนนี่มาดูเอเก้ทีมเยือนตีไข่แตกได้จากมอร์แกนโรเจอร์ส ผมบอกได้เลยนะ6ลูกที่โบโลโดน
ครับ
พลาดเองไม่ต่ำกว่า3ลูก
อ๋อพลาดเองเยอะ
พลาดเองเยอะ
อื ม
ลื่นล้มแล้วมันลื่นกองหลังเพื่อนออกบอลไอ้นั่นจับบอลได้ลื่นแพทโดนชิโดนโคพาเมอร์ฉกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
แล้ว ผมไม่เข้าใจไมเคิลคาริกว่าแบบไม่แก้เกมวะคือเห็นก็เห็นอยู่ว่า
อืม
บิวอัพทีไรอ่ะ
โดนทุกทีเหรอ
บิวอัพแล้วโดนพอโดน
อ๋อ
pressing ปุ๊บ
อ่า
ผู้เล่นตัวเองอ่ะแกะ press ไม่ได้เพราะไม่มีคุณภาพเท่ากับผู้เล่นเชลซี
อืม ใช่
คือเมื่อคุณไม่มีคุณภาพเท่าเขาอ่ะแต่คุณดันไปเล่น บิวอัพกับเขาอ่ะไปฝืนคุณก็โดนเรื่องเนี้ยไอ้กรณีแบบเนี้ยอูไนอาเมรี่เคยโดนมาแล้วผมจำได้เลยอูไนอาเมรี่มาคุมอาร์เซนอลปีแรกเจอแมนซิตี้
ฝืนฝืนเออ อืม อ่า
แล้วบิวอัพใส่แมนซิตี้
จะมีโอ๊ตแมนซิตี้อะนะเออโอ้โห
ซึ่งตอนนั้นไม่มีทีมไหนกล้าเล่นกับแมนซิตี้แบบนี้
ใจถึงมาก เออ อ่าฮะ
แล้วผมจำได้เลยวันนั้นอ่ะไอ้แกนิชชาก้ากับกูเอนดูซี่นี่ยับเลย
ผมสู้ไม่ได้เลยนะ
เพราะแมนซิตี้มันบีบตรงไอ้แล้วกูเอนดูซี่มันเด็กอ่ะ
เออ ครับ
มันโดนบีบมันเสียบอลมันแบบ
อืม
เหมือนกันเลยมันผมเล่าให้ฟังแบบนี้คือเฮ้ยคุณภาพทีมมันต่างกันคุณดูชอนไดทำทีมดิ
อืม อ่าฮะ
โอ้ยต่อบอลสู้ไม่ได้กูโยนต้องโยน
โยน ตัดกลางทิ้งเออ
ต้องเล่นแบบหลายมิติแต่นี่คือ
อืม
แล้วคุณเสียจากลูกบิวอัพไป 2-3 ลูกคุณไม่บอกลูกทีมว่าเลิกบิว
เออ
เปลี่ยนวิธีคุณมีแบบแผนการเล่นคุณมีหน้าเดียวเหรอ
อื
อันนี้ไม่เข้าใจ
ม ครับก็เชลซีจะเข้าไปรอชิงนะครับรอชิง 25 กุมภาพันธ์
ครับ
ก็เดี๋ยวลุ้นแชมป์แรกในยุคของท็อตโบลี่ที่เป็นเจ้าของคนใหม่
แล้วก็โปเชตติโน่ด้วย
นะครับ
นะฮะ
ส่วนคู่ชิงคืนนี้นะครับเดี๋ยวเป็นรอบรองชนะเลิศคู่ที่2นะครับลิเวอร์พูลเจอกับฟูแล่มลิเวอร์พูลไปเยือนเกมแรกในบ้านชนะมาก่อน
ครับ
2-1
โอ้เกือบโดนด้วยโดนวิลเลียนยิงให้ฟูแล่มนำก่อนด้วย
อ่า ครับ
นะฮะแต่ว่าตอนนี้ฟอร์มลิเวอร์พูลเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอย่าไปทะลึ่งกับพวกเขา
เนาะ
นะเพราะว่าตอนนี้ฟอร์มร้อนจัดไฟลุกท่วมแม้จะไม่มีโมซาลาห์แต่ว่า
ครับ เออ
สามประสานแดนหน้าเหมือนโคดี้กักโปเดียโก้โชต้า
อ่า
แล้วก็ดาวินนูนเยสเนี่ย
กำลังมานะ
กำลังมาโดยเฉพาะดาวินกับโชต้าเนี่ยโชต้าที่ผมชอบมาก
บอลมัดยิงคนละ2อ่ะ เออฮะ
เก่งเกินฝีมือเก่งเกินชื่อชั้นน่ะ
เหรออ๋อ
คือเบอร์ไม่ใหญ่แต่ฝีเท้าโคตรใหญ่ ในขณะที่หลุยส์ดีอาร์ตหลังๆผมเริ่มเห็นเขา
เออ
drop ลงเขาตะบี้ตะบันเลี้ยงเยอะแต่การจบไม่คม ดังนั้นวันนี้3ตัวรุกผมว่าเจอร์เกนคล็อปจะส่งกักโปเล่นกับโชต้าแล้วก็ดาวิน
อืม ครับ แล้ว3ตัวหน้าไม่แนะนำไหม
อะไรนะ
3ตัวหน้าเนี่ย
3ตัวหน้าไม่มี3ตัวหลังก็ไม่มีถ้ามีก็ไม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนั่นหวย
นะ <laughs> เอาเลย นะ
กองหลังเนี่ยก็จะเป็น ฟานไดกับโกนาเต้แบ็คขวาไม่มีเจโอมาแบ็คขวาไม่มีเทนอเล็กซานเดอร์อาโนใช้โจโกเมได้ไม่เป็นไรประตูเนี่ย
ครับ อืม
ใช้เคเลเฮอร์อยู่แล้วถ้วยนี้ไม่ใช้อาริซง
บอลถ้วยนะ ครับ
ถ้วยนี้จะใช้เคเลเฮอร์อยู่แล้วไม่เป็นไรเอาอยู่ นะกลางน่าจะเป็นไลอันกาเวนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็เคอร์ติสโจนเพราะว่าโซบอสไลน์เนี่ยมีปัญหาเรื่องความฟิต
อืม เจ็บอยู่
เอาเท่านี้ก็พอแล้วฟ
ครับก็
ูแลมนี่ประตูก็แบนเลโน่ไล่มานะกองหลังก็นำโดยโทซินอาราดาบิโยโยโอ้โหชื่อเรียกยากเหลือเกินอดีตเด็กแมนซิตี้
อ่า อ่า ครับ
กลางก็หลังๆชอบใช้ทอมเคนนี่เป็นตัวโฮบอลกับไอ้เจ้าปารินญา
เจ้าปริญญา
แล้วก็ตัวปั้นเกมก็มีไอ้อันเดสเปเรล่าเด็กเก่าแมนยูอ่ะ
อืมอืมยังอยู่
ยังอยู่
ใช่ใช่อยู่ฟูแลมเออ
นะมีวิลเลียน
อ่า
นะฮะแล้วก็หน้าเป้านี่ก็จะเป็นราอูคิมิเนส
นะครับลิเวอร์พูลคืนนี้ไฮไลท์น่าจะเป็นแอนดรูว์โรเบิร์ตสันนะครับหลังจากที่ผ่าตัดหัวไหล่พักไป 13 สัปดาห์เขาบอกว่าคืนนี้จะกลับมา
ครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะได้เล่นเลยเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่าหรือจะเป็นซีบีการ์ดก่อนแล้วก็
ครับ อ่า
พอทีมเริ่มนำแล้วก็เอาแอนดรูโรเบอร์สันมาเคาะสนิมหน่อย
ครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ
ครับ
กลับมาช่วงที่2นะครับมีเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดจริงๆช่วงนี้เขาจะอยู่ที่จีนนะครับ
ครับ
ก็พาอัลนาเซอร์ไปอุ่นเครื่องจะมีเกมเตะ2นัดจริงๆจะมีเกมเตะวันนี้ด้วยแต่ว่าเจ้าตัวมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับทำให้แฟนบอลไม่พอใจเพราะว่าเดี๋ยวเตะไปไม่มีโรนัลโดสุดท้ายต้องคืนตั๋วนะยกเลิกเกมไปเลย
อ่าฮะ ต้องคืนตั๋วเพราะว่าเขาก็คงต้องเก็บตัวไว้เล่นกับอินเตอร์ไมอามี่ไง คือถ้าเตะที่จีนแล้วไม่ ไม่สมบูรณ์แล้วไปเจ็บเพิ่มอีกเนี่ย
อื้อฮือ
เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่แล้วปรากฏแฟนบอลจีนก็ไม่ happy นะเพราะอยากดู
เนาะ
โรนัลโดเพราะมันมี2เกมที่ต้องเจอเซี่ยงไฮ้เซินหัว24มกราคมนี้แล้วก็เจอเจียง FC 28 มกราคม
ครับ
โรนัลโดอ่ะต้องออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเองถึงจะจบเพราะว่ามันวุ่นวายแฟนบอลจีนก็ประท้วงกันพอสมควรโรนัลโดบอกว่าเขาเจ็บจริงๆ
อืม ถึงจะจบนะโอ้โฮเออ อืม
ไม่สามารถลงเล่นได้และให้สัญญากับแฟนบอลชาวจีนว่าจะกลับมาเล่นที่จีนอีกครั้งอย่างแน่นอน
อืม ครับ
หลังจากที่เคยมาจีนเมื่อปี 2003 กับเรอัลมาดริด
เออ
แล้วก็บอกว่าจีนเนี่ยเหมือนบ้านหลังที่2 ต้องหวานเจี๊ยบอ่ะ
อื้อฮือ เหรอ
ไม่หวานเจี๊ยบดูคนข้างนอกดิคนข้างหน้าเนี่ยมาดักรอเลยอ่ะ
โอ้รออยู่เลยนะ เออนะ
รอนี่คือที่โรงแรมที่พักเลยนะ
ครับอืม
จริงๆเนี่ย มันมีเดี๋ยวมันต้องเจออินเตอร์ไมอามี่อ่ะมันแมตช์นั้นสำคัญมากเพราะว่าคนมันรอดูกันเยอะ
เออ เจอเมสซี่ใช่ไหมเอ
เจอกับเมสซี่นะแต่แฟนจีนเซ็งเลย
อนะ ครับ
แล้วอินเตอร์ไมอามี่นี่เดี๋ยวมีไปฮ่องกงด้วยนะ
เฮ้ย แล้วตอนมาไทยอะตอนนั้นที่แมนยูมานั่นเขาก็ไม่มาเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มา ตอนนั้นแบบว่าไม่พอใจอยู่ๆไม่อยากมาก็ไม่มาคือเนี่ยข้อเสียของโรนัลโดเลยนะคือบางทีคุณต้องนึกถึงว่าคนประเทศนั้นเขารอคุณอยู่อ่ะ
เออ ใช่ ตอนนั้นแมนยูลิเวอร์พูลใช่ไหมที่จัดที่บ้านเราคนอยากดูโรนัลโด้นะ
คือ ใช่ไม่มา
เขาบอกมีปัญหาครอบครัวตอนนั้น
อยู่ๆอยากจะไม่มาก็ไม่มา
อันนี้เขาบอกว่ากล้ามเนื้ออักเสบเขาบอกว่าขออภัยจริงๆที่เล่นไม่ได้เพราะว่าปกติเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลมา22ปีอาการบาดเจ็บก็ไม่ค่อยเยอะแต่มาเจ็บตอนนี้พอดีก็เลยยกให้จีนเป็นบ้านหลังที่2แล้วซาอุบ้านหลังที่เท่าไหร่
คือจริงๆนะวิธีการแก้ไขเนี่ย
<chuckles> เออ
ให้มันประนีประนอมกว่านี้คืออะไรรู้ไหม
ครับทำไง
คือคุณน่ะไม่ต้องเล่น แมตช์นั้นเนี่ย
อืม
คุณคืนคุณแบบว่า คุณคืนค่าตั๋วไปแต่ว่าให้เอาตั๋ว
อา
เข้าไปดูโรนัลโดโชว์ตัวแจกลายเซ็น
อ๋อ Meet and Greet อะไรอย่าง เงี้ย นะ
Meet and Greet ทำเป็น Meet and Greet ย่อยๆเอาเสื้อ
เออ
เซ็นขว้างเตะบอลขว้างแจก
เออ เนาะ
ให้เรียกว่ามีถ่ายรูปให้ขึ้นไปพูดคุยตอบคำถาม
เออ ครับ
ปะโถ
เนาะน่าเสียดายนะ
พ่อคือ
ถ้าอันนี้ใกล้ชิดกว่าเตะในสนามอีกนะถ้ามี Meet and Greet คนน่าจะพอใจแต่ต้องเป็นสนามที่ใหญ่พอสมควรเหมือนกัน
ก็สนามของสองทีมนี้แหละ
อืม
ไหนๆพ่อมาแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วก็พ่อก็แบบซอฟต์พาวเวอร์ให้เขาหน่อยถ้ารักถ้าเอาจริงๆคุณยังเดินได้
เออ
คุณก็ออกไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนไปอะไรถ่ายรูปประชาสัมพันธ์ให้เขารู้สึกว่า
เออโปรโมตไป
เฮ้ยคุณจริงใจ
เออ
คุณเคยทำแบบนี้ที่เมืองไทยมาแล้วคุณแบบมันดูแบบ
เนาะ
ไม่แคร์
2ครั้งอะนะ
มัน2 ครั้งแล้วที่เอเชียเนี่ย
2 ดอกอะนะ เนาะ
มันก็เนี่ยเนาะแล้วทุกวันนี้คุณก็หากินอยู่ในเอเชียนะ
ครับ
น่าจะแบบมีวิธีการที่มันแบบว่า
อืม
ดีกว่านี้
ครับข่าวต่อไปนะครับเป็นเรื่องของกาเบรียลเชซุสกองหน้าของอาร์เซนอลนะครับตอนนี้เขาโดนแบนจากเกม Counter Strike นะครับเห็นว่าไม่รู้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือผิดพลาดยังไงไปเติมเงินเล่นค่อนข้างเยอะเห็นบอกเติมเงินไปหลายล้านปืนดีๆทั้งนั้นเลย
1.4 ล้านอ่ะ
แต่โดนแบนนะครับเซิร์ฟเวอร์เขาแย่โดน
คนบ้าเลยเติมเงินเล่นเกมไป1.4 ล้านอ่ะ
สบายๆนักบอลค่าเหนื่อยก็แพง
โอ้โห คือถ้า ขอโทษนะเอา 1.4 ล้านที่เติมเกมอะมาบริจาคให้ผมเปิดธุรกิจอะไรก็ได้เปล่า
เนาะ นี่เคาน์เตอร์สไตร์
ให้ผมเปิดบริษัทให้ผมเปิดร้านข้าวแกงราคาถูก ข้าวแกงจานละ10 บาท
ครับ
เนี่ยเอาตังค์ 1.4 ล้านที่เติมเกม Counter Strike เนี่ยมาให้กับ ผู้สื่อข่าว ที่กำลัง มีปัญหาทางด้านอาชีพการงานอย่างผมเนี่ย
เหรอ
ไปเปิดร้านขายข้าวแกงช่วยเหลือผู้คนแต่ข้าวแกงจานละชามละ10
จะ
บาท เพราะถือว่าผมได้ทุนมาจากเกมเบลเชซุสแล้วไง
นะดีดู Counter Strike นี่สมัย ยุคเราที่เรียนมหาวิทยาลัยนี่ก็ถือว่านิยมนะช่วงนั้นภาคแรก
มันเริ่มมาจากเกม Half-Life แล้ว Half-Life แล้วก็มาเป็น Counter Strike
Counter Strike คุณอะไร46
46 นี่ปืนไรเฟิล
ซุ่มยิง
ซุ่มยิงนะครับไม่สู้คน
อ๋อ
พวกดักทำร้ายลอบทำร้าย
ไม่ใช่สายบูไม่ใช่แบบสายนำขบวนข้างหน้าอยู่ข้างหลัง
สายขี้ขลาดตาขาว
รอยิงไกลอย่างเดียวรอส่องหัว <laughs> นะ
ไอเนี่ยแหละเราพร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วอ้าวหนังสือหนังหาไม่เรียนเลยเราพร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วทั้งวัน
อยู่แต่ในร้านเกม
นะครับผม
นะครับกาเบรียลเจซุสนี่เขาบอกว่าอยากให้ปลดล็อก account เขานะ
ฮะ
อยากจะไปเล่นละ ส่วนเรื่องของโซมาเลียนะครับโซมาเลียมีข่าวว่าจัดฟุตบอลเป็นครั้งแรกในรอบ30 ปีทหารเยอะกว่านักบอลนี่ครับ
โอ้
<laughs> โอ้ดูโอ้โห
ต้องดูแลกันก็เป็นประเทศที่ไม่ค่อยสงบสุขอะ
ครับ
โจรสลัดที่ดังที่สุดในโลกคือที่ไหนโจรสลัดโซมาเลีย
โซมาเลีย
คือประเทศเขาเนี่ยมันมีเรื่องของความขัดแย้งวุ่นวายภายในประเทศเรื่องของการปกครองอะไรจนสนามบอลเนี่ยแต่ก่อนมันก็เคยเป็นทุ่งสังหารนะ
น่ากลัว
สุดท้ายเนี่ยก็สามารถยึดคืนกลับมาแล้วก็ กลับมาแข่งขันฟุตบอลตรงนี้มันเคยเป็นฐานทัพกลุ่มติดอาวุธในการสู้รบเป็นสัญลักษณ์ของการทรมานประหารชีวิตผู้บริสุทธิ์จำนวนมากแต่วันนี้ภาพที่น่าประทับใจกลับมา
ครับ
กลายเป็นสถานที่ที่ให้ความสุขกับคนโซมาเลียมาดูการแข่งขันฟุตบอลโซมาเลียครับ
เขาบอกว่าเป็นฟุตบอลระหว่างรัฐมีแฟนบอลมาก็ชมประมาณ 50,000 คน
ครับ
นะครับ
นี่ น่าชื่นใจนะภาพรอยยิ้ม การร้องรำทำเพลงแบบเนี้ยจากประเทศที่แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหมันทนทุกข์ทรมานด้วยการรบพุ่งกันเองภายในประเทศสงครามการเมืองสงครามกลางเมืองอะนะฮะใครไปดูได้เรื่อง
ครับ นะ
Black Hawk Down มันเป็นพันธกิจภารกิจที่เกิดขึ้นที่ประเทศโซมาเลียซึ่งกองทหารหน่วยหนึ่งของสหรัฐอเมริกา
ผมดูอยู่นะ ครับ
ที่เข้าไปทำภารกิจแล้วก็ โอ้โหโดนล้อม
ใช่
นะต้องเอาตัวรอดออกมาครับ
ครับเป็นภาพยนตร์ระดับออสการ์นะครับอ่ะส่งท้าย Matchpoint วันนี้นะครับไปดูการแข่งขันกระดานโต้คลื่น
ฮะ
นี่ที่ชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับแถวประเทศโปรตุเกส
ครับ
เขาบอกว่านี่เป็นชายฝั่งขนานนามว่าทะเลที่มีคลื่นใหญ่ที่สุดในโลก นะลากันด้วยคลิปนี้นะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ